เอาละครับพี่น้องครับนักต่อสู้ท่านต่อไป ทุกเวทีผมก็จะแนะนำเขาลักษณะอย่างนี้ครับตัวเล็กเสียงดัง ปรบมือต้อนรับ โฆษกเวทีนปชฮะโฆษกของนปชแดงทั้งแผ่นดินธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้าน เอ๊ะทำไมหน้าระรื่นกันนะครับ ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นร้อนกันเลยนะ ก็คุณจตุพรบอกไว้แล้ว ว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเราก็ทำหน้าที่กวนตีนพวกมันครับพี่น้องที่เคารพ จะไปทุกข์อกทุกข์ร้อนทำไมอ่ะ ทั้งที่เรารู้ว่ากระบวนการล้มล้างประชาธิปไตยเนี่ย เขาจ้องที่จะทำลายฝ่ายเราอยู่แล้ว เขามีการรัฐประหาร 19 กันยายน 49 เขาทำทุกวิธีทาง ทำลายยุบพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยก็ได้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นมาเป็นนายก สุดท้ายก็มีการเข็นฆ่าทำให้พี่น้องบาดเจ็บและล้มตายตั้งมากมาย มีการเลือกตั้งเข้ามาใหม่ฝ่ายประชาธิปไตยก็ยังชนะอีก วันนี้คนเหล่านั้นก็ยังไม่เข็ดไม่หลาบ ในการกระทำของพี่น้องประชาชนเวลาเข้าคูหาลงคะแนนเสียงและเลือกฝ่ายประชาธิปไตยเข้ามา พยายามทุกวิธีทาง ทำทุกกระบวนการทำทุกท่าทุกวิธีทางที่ต้องการให้ฝ่ายประชาธิปไตยล้มสูญล้มหายตายจาก สิ่งเดียวที่เขาต้องการก็คือสุญญากาศสำหรับประเทศนี้นั่นเองครับ เมื่อเกิดสุญญากาศแล้ว เขาก็จะตั้งชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกชี้หมาเป็นควายชี้ควายเป็นคนอะไรก็เขาทำได้หมดแล้วครับ แต่เพราะคนเสื้อแดงเขารู้ หูตาสว่าง จึงหยุดเสียก่อนอำมาตย์ผู้ใจร้าย อย่างไรเสียคุณก็ไม่มีทางที่จะชี้หมาให้เป็นควายได้เพราะกูรู้แล้วว่าไอ้นั่นมันคือควายไอ้ไหนมันคือหมา เพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆที่เขาต้องการจะทำลายล้างฝ่ายประชาธิปไตยเขาทำเป็นกระบวนท่า พี่น้องเห็นไหมครับ เมื่อวานนี้จริงๆแล้ว คณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ได้ปรึกษาหารือพูดคุยกับรัฐบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะต้องส่งร่าง พระราชกฤษฎีกาไปให้ฝ่ายรัฐบาลเพื่อเสนอโปรดเกล้า เห็นไหมครับแต่สุดท้าย พอตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัยนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีวันนี้เขาก็เลยบอกว่ายังไม่เสร็จเลยชะลอไว้ก่อน อย่างนี้แหละครับที่เราเห็นว่ากระบวนการเหล่านี้มันรู้กัน กระบวนการเหล่านี้สมคบคิดกัน กระบวนการทั้งหลายเหล่านี้รวมไปถึงกปปส.และพรรคประชาธิปัตย์มันก็รู้กันครับ กรณีนายถวิลเปลี่ยนสีพี่น้องประชาชน แกนนำเราหลายๆคนก็ได้พูดไปแล้ว ว่าฝ่ายบริหารถ้าเตะต้อง โยกย้าย คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกัน คนที่ไม่รู้ใจกัน คนที่จะทำงานร่วมกันได้ แล้วกูจะเอามาไว้ทำไมถ้ากูใช้มึงไม่ได้ ถ้าสมมติว่าฝ่ายบริหารโยกย้ายไม่ได้ และต่อไปนี้จะบริหารประเทศยังไง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสมมติว่าไม่ถูกกับผมวันหนึ่งผมเป็น เลขาธิการสมช.ผมถามนายอภิสิทธิ์มึงจะย้ายกูไหมทั้งที่กูกับมึงไม่ชอบหน้ากัน มันก็ต้องย้ายอยู่ดีอะครับพี่น้องที่เคารพ นายถวิลเปลี่ยนสี ก่อนที่ท่านยิ่งลักษณ์จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนู่นครับไปเป็นลูกน้องนายสุเทพเทือกสุบรรณ เป็นเลขาสอช.เข็นฆ่าพี่น้องประชาชนเราก็รู้เราก็เห็นมึงอะเปลี่ยนสีแต่กูรู้ว่ามึงอะไม่เปลี่ยนสีมึงอะเหลืองมาตั้งแต่ต้นแล้วไม่เคยเปลี่ยนมาเป็นสีแดงหรอก เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์เข้ามาบริหารประเทศ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติมันต้องรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างความลับของรัฐบาล จะไปซ้ายไปขวาไปยังไงบริหารประเทศแบบไหนเขาก็รู้หมดเพราะฉะนั้นเมื่อใช้งานไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ ใช้งานไม่ทำสั่งแล้วไม่ทำเนินการแล้วจะเอามาไว้อยู่ตรงหัวไกลบ้านทำไมวะ อย่าแค่เอามาใช้งานเลยครับพี่น้องแค่เฝ้าบ้านเหมือนหมาก็ยังใช้ไม่ได้เพราะมันให้เห่ามันก็ไม่เห่าหมาอย่างนี้ ใช้ให้เห่ามันกัดนุ่น แล้วจะเอามาไว้ทำไมนี่ผมพูดถึงหลักความเป็นจริง แต่เอาเถอะ เมื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยมาอย่างนี้ หลายหลายคนว่ามันน่าจะหนักกว่านี้ ที่ผมบอกว่ามันน่าจะหนักกว่านี้ก็เพราะว่าน่าจะวินิจฉัย ให้ครม.ชุดนี้ออกไปทั้งคณะแล้วครม.ปู2 3 4ไปด้วยนุ่นผมคิดว่าอย่างนั้นนั่นแหละครับอุบาทชาติชั่วที่สุด สุดท้าย ก็ยังไม่เกิดสุญญากาศ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ มีคำวินิจฉัย ให้พ้นหน้าที่จากการรักษาการก็ไม่เป็นไรครับคุณณัฐวุฒิก็ยังรักษาการอยู่ครับพี่น้อง ท่านนพดลก็ยังรักษาการอยู่ ท่านจาตุรนต์ฉายแสงก็รักษาการอยู่และยังมีหลายหลายคนที่ยังรักษาการอยู่เพราะฉะนั้นกระบวนการประชาธิปไตยที่ยังเหลือตุ่มเล็กๆก็ยังเดินหน้าได้อยู่ครับ จริงๆแล้วมันแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ หลังจากที่เรามีการเลือกตั้งในวันที่3กรกฎาคมปี53เราได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเต็มคณะ ได้รัฐบาล ที่เราเห็นว่าจะเอาใจใส่พี่น้องประชาชนดูแลสุขทุกข์ของพี่น้องประชาชนได้นำเสนอนโยบายต่างๆมาช่วยเหลือพี่น้องได้ แต่สุดท้ายเพราะความปั่นป่วนเพราะความวุ่นวาย เพราะไอ้พวกหน้าด้านมันเลือกตั้งแพ้แล้วมันต้องการเข้ามาสู่อำนาจมันเลยจัดการรัฐบาลชุดนี้โดยสร้างมวลชนขึ้นมาคือกปปส. แล้วกระบวนการต่างๆทำร้ายทำลายจนกระทั่งนายกรัฐมนตรีต้องยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนผมบอกว่าการยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนนั้นมันเป็นสิ่งเล็กๆที่มีนิดเดียวแล้วสำหรับฝ่ายประชาธิปไตยแล้วนิดเดียวแท้ๆครับ แม้แต่เหลือนิดเดียวมันก็พยายามทำให้หมดไปโดยการพยายามทำอย่างเต็มที่ให้รัฐบาลชุดนี้หมดหน้าที่รักษาการเพื่อต้องการเอาคนของมันเข้ามาบริหารประเทศครับพี่น้องที่เคารพ นั่นเป็นเรื่องจริง ที่กระบวนการสมคบคิดเหล่านี้ยังมีความรู้สึกนึกคิดอยู่นะครับ ไม่ใช่เขาหมดนะครับ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำนะครับเขาพยายามทำอย่างเต็มที่เพราะเขารู้ ว่าทำแบบผลุนผลันพันเล่นเดี๋ยวคนเสื้อแดงก็เห็นทั้งที่กูรู้มานานแล้วล่ะลุง แต่สิ่งสำคัญที่เขาต้องทำให้นานาประเทศทั่วโลกให้รู้ครับพยายามทำอย่างเต็มที่ทำอย่างละเมียดละไมไอ้นี่ไม้หนึ่งทำแล้ว ไม้หนึ่งไม่ได้ไม้หนึ่งกอกุลนาทีกวีราษฎรนะครับ แต่เขาทำไปแล้วเหมือนกับที่ทำไม้หนึ่งกอกุลนาทีกวีราษฎรนะครับ ดาบหนึ่งฟาดลงไปแล้ว เหลือไม่กี่คน ดาบที่สองพี่น้องก็เห็นอยู่แล้วปปช.พรุ่งนี้ ทั้งที่ปปช.เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยืดเยื้อเวลาได้อีกเป็นเดือนๆแต่ทำไมแหละครับมันถึงเร็วเหลือเกินสำหรับฝ่ายนี้อภิสิทธิ์เป็นปีๆปรสของนายชวนหลีกภัย20 กว่าปีแล้วจะหมดอายุความแล้วช่วยตอบหน่อยบางทีผมก็ความคิดเร็วเกินไปปากพูดช้าเกินไปมันก็ตามไม่ทัน เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมครับ คือพอพวกเราเป็นอย่างนี้ทุกที รัฐบาลนายอภิสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ไม่มีเสียหายแต่พวกเราแตะตรงไหนหายใจมันก็จะเอาเข้าคุกแล้วครับพี่น้องที่เคารพ มันมีไม้สองไม้สามไม้สี่ดาบหนึ่งดาบสองดาบสามดาบสี่ปปช.กกต.ร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วอย่างที่ผมได้พูดปปช.เสร็จแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอีกครับนู่นครับวุฒิสมาชิกวันที่9เขามีการประชุม วิสามัญของวุฒิสภา ที่จะประชุมกันในวันที่ 9 นี้ สองอย่างเท่านั้นเองที่กรอบของพระราชกฤษฎีกาที่ให้ประชุมในครั้งนี้ผมได้จดมาอ่านถ้าไม่ได้จดมาเดี๋ยวพูดผิดท่านจะหัวเราะกันไปอีก แต่จริงๆแล้วผิดก็ไม่เป็นไรเพราะผมผิดบ่อยอยู่แล้วสำหรับธนาวุฒิ วิชัยดิษฐ์ มีกรอบอยู่สองอย่างในการประชุมวิสามัญของวุฒิสมาชิกในครั้งนี้กรอบข้อหนึ่งก็คือการตั้งตุลาการผู้ทรงคุณวุฒิในศาลปกครอง และสอง ก็เป็นการ ให้ความเห็นชอบ เจ้าหน้าที่ปปช.เท่านั้นเองนอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีอยู่ในกรอบกฤษฎีกา แต่ไอ้พวกบ้าวุฒิสมาชิก40 สวอย่างที่ว่าไอ้พวกนี้มันหน้าไม่มียางอายจริงๆครับเขาลากตั้งมาแท้ๆไม่ได้ผ่านฝีมือประชาชนเขาเลือกเข้ามา แต่เสือกทุกเรื่องครับพี่น้องที่เคารพ จะพยายามทำทุกวิธีทาง เพื่อให้เลือกประธานวุฒิ แล้วก็ไอ้ตัวนี้แหละครับที่จะเสนอนายก แง่ แต่พี่น้องอย่าคิดนะครับ ไอ้ฝ่ายนั้นเนี่ยทำอะไรผิดกฎหมายก็ทำได้หมดนะครับ ฝ่ายเราแค่เดินผายลมเนี่ยมันหาว่าทำกลิ่นส่ง เกตเข้าไปฝ่ายมันเดี๋ยวมันก็จับติดคุกเท่านั้นเอง สิ่งทุกอย่างที่ผมมาพูดให้กับพี่น้องฟังเนี่ย ผมบอกกับพี่น้องครับ บอกกันตั้งนานแล้ว สำหรับองค์กรอิสระทุกองค์กรในประเทศนี้ที่มาตามมดลูกของเผด็จการผมไม่เคยเชื่อถือมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะตัดสินเป็นคุณหรือเป็นโทษมันก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู ผมคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะผมไม่เชื่อน้ำหน้าของคนพวกนี้ว่ามึงจะมีความสุจริตยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยจริงๆก็ที่มาที่ไปเนี่ยมันไม่ได้มาจากประชาชนครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าองค์กรอิสระเหล่านี้มาตามรัฐธรรมนูญมาตรา รัฐธรรมนูญปี 2550 ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 มาจากการยึดอำนาจ 19 กันยายน 49 และองค์กรบางองค์กรก็ได้รับการแต่งตั้งจากคณะรัฐประหารเพราะฉะนั้นจะให้นักประชาธิปไตยอย่างเราท่านที่ใส่เสื้อแดงมาเชื่อน้ำหน้าอย่างพวกมันที่มาจากมดลูกเผด็จการ สายไปเถิดลง มันเป็นไปไม่ได้ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆและยกตัวอย่างสำคัญสำคัญให้พี่น้องได้เข้าใจ วันนี้เนี่ยเรื่องคดีความต่างๆของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรผิดเลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องบางเรื่องไม่ใช่หน้าที่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับไว้ เรื่องบางเรื่องไม่ใช่หน้าที่และไม่ใช่ กฎเกณฑ์กติกาอะไรที่ปปช.จะรับเรื่องไว้ เรื่องทุกเรื่องไม่มีใช่หน้าที่ ของผู้ตรวจการแผ่นดินแต่พี่น้องดูสิครับมันก็รับไว้ทุกเรื่อง ทั้งที่ทุกเรื่อง20เรื่องนั้นของแต่ละเรื่องไม่มีความผิดแม้แต่เรื่องเดียวครับ แต่มันก็รับไว้ทุกเรื่อง แล้วสมมุติว่ารับไว้7เรื่องพี่น้องครับเรื่องที่หนึ่งปล่อยผ่าน ถ้าพี่น้องดีอกดีใจก็เฮ้ ฝ่ายนั้นก็บอกว่านี่ไงไอ้พวกบ้านี้คนเสื้อแดงเนี่ย พอตัดสินถูกใจก็ดีใจพอตัดสินไม่ถูกใจก็ไม่ดีใจคนเสื้อแดงรู้เท่าทันจะดีใจหรือไม่ดีใจก็เรื่องของกูแต่กูเชื่อแล้วว่าพวกมึงเล่นเพทุดายกันทั้งนั้นเลยครับ เรื่องที่หนึ่งผ่านถ้าเราเฮมันก็ว่า เรื่องที่สองผ่านถ้ามันเฮก็ว่าเรื่องที่สามผ่านเฮก็ว่าเรื่องที่สี่ผ่านเฮก็ว่าเรื่องที่ห้าเฮก็ว่ามี7เรื่องเรื่องที่หกเฮมันตัดสินฉับเดียวเรื่องที่7ตายเลยครับพี่น้องทั้งกระบวนการ แต่มันสร้างสถานการณ์ ให้คนทั้งโลกให้พี่น้องประชาชนในประเทศนี้รู้ว่านี่ไงครับ7เรื่อง แต่ว่าเรื่องเดียวที่มันควันคอเนี่ย คนเสื้อแดงไม่ยอมรับแต่ทำไม6เรื่องคนเสื้อแดงถึงยอมรับจริงๆแล้วทั้ง7เรื่องผู้กูไม่มีความผิดมึงอะรับไปเองมึงอะเสือกเององค์กรอิสระ ผมจึงมาอธิบายหลายๆเวทีพร้อมๆกับคุณจตุพรเมื่อวานนี้บอกว่าพี่น้องครับ สถานการณ์เมื่อเที่ยงวันนี้เขาพูดเมื่อคืน ว่าจะเป็นผลบวกผลเป็นลบก็ไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเรามันต้องนู่นครับต่อต้านคนที่อยู่เบื้องหน้าและอยู่เบื้องหลังคนที่อยู่กระบวนการเผด็จการซ่อนรูปอย่างที่ว่านี่แหละครับ เราก็ไม่รู้ครับ ใครจะอยู่เบื้องหน้าสุเทพ ใครจะอยู่เบื้องหลังสุเทพผมไม่รู้ครับแต่พี่น้องประชาชนย่อมที่จะรู้มากกว่าผมที่ยืนอยู่ตรงนี้เพราะพี่น้องหูตามากกว่าผม เพราะฉะนั้นสถานการณ์ณเวลานี้มันเป็นไปวันๆนักข่าวถามผมว่าธนาวุฒิ จะเอากันยังไงคนแสดงผมบอกไม่เอายังไงก็เอากันอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับวันนี้7 8 9นัดชุมนุมพูดจาปราศัยเนี่ย คุยกันอย่างเงี้ยคุยกันทุกวันทุกวี่ทุกวันเพราะอะไรครับเพราะสถานการณ์บ้านเมืองมันก็เป็นไปอย่างเงี้ยเราเห็นนี่ครับ แต่ถ้าตราบใดที่คนเสื้อแดงยืนหยัดอยู่กับที่ไม่พูดจาปราศัยไม่นัดแนะพูดคุยเพื่อที่จะต่อสู้ต่อต้านกับฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละครับ ประเทศนี้จะเกิดความอัปรีขึ้นมาในที่สุดครับ แต่ตราบใดถ้าพี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงจับไม้จับมือรวมกลุ่มไว้หูตาสว่างแล้วไม่ยอมหยุดอยู่กับที่นัดมาที่นี่ก็มานัดไปที่ไหนก็ไป แต่ว่าเราไม่ใช่ไปรบกับเขานะครับนัดไปเพื่อสร้างสัญลักษณ์ให้ฝ่ายตรงข้ามเขาได้แลเห็น ว่านี่ไงครับมวลชนจริงๆคนเสื้อแดงมันมากกว่ากปปส.ที่คิดว่าเป็นมวลมหาประชาชน แค่นั้นเองครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณอ้างอยู่ตลอดเวลา บอกว่ามวลมหาประชาชนมวลมหาประชาชนถ้ามึงมีมวลมหาประชาชนมากกว่าคนเสื้อแดงและคนที่รักประชาธิปไตยจริงๆแล้วทำไมมึงไม่ไปวัดกันในคูหาเลือกตั้งล่ะวะ เพราะมันมีน้อย เมื่อมีน้อยมันก็เป็นแค่เศษคนมันก็เป็นมวลเศษคนที่อยู่ในร่างสุเทพเทือกสุบรรณเท่านั้นเองครับพี่น้องครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณพยายามอ้างตลอด บอกว่าเขาจะไม่ทำตามใครทั้งนั้น เขาเป็นร่างทรงของประชาชน ผมถามแต่ว่าร่างทรงของประชาชนมันประชาชนส่วนไหนของประเทศนี้ครับ ส่วนที่เดินทางผิดๆส่วนที่ตามใจนายสุเทพ และเป็นคนส่วนน้อยเมื่อเป็นคนส่วนน้อยนั่นเป็นร่างทรงของเดนมนุษย์เดนคนเดนมนุษย์เดนคนเศษคนเท่านั้นเองครับ ก็ต้องพูดอย่างนี้ครับ เพราะเป็นประชาชนคนส่วนน้อยแต่คุณพยายามเดินทุกวี่ทุกวันสาดทรายบอกถ้าไม่ปฏิรูปก็ย้ายใครไปเลือกตั้งเลย เรื่องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เช่นเดียวกัน ออกมาทีแรกผมนึกว่าไอ้บ้านี้มันน่าจะเป็นองคุลิมาน ที่รู้จักแล้วว่าอ๋อสิ่งที่ทำไปในอดีตที่ผ่านมามันผิดแล้ว แล้วก็กลับหลังหันพยายามทำตัวให้ดีขึ้นทางการเมืองคิดว่าจะสนับสนุนส่งเสริมการเลือกตั้งนายสุเทพตะเพิดออกมาบอกว่าอย่าสะเอะนายอภิสิทธิ์หันหลังกลับปั๊บไปหาสุเทพเทือกสุบรรณครับ สุดท้ายก็กลายเป็นผีอย่างเดิมนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ทำท่าจะคลอดออกมาแล้วนะครับทั้งที่เขาเป็นผีมาตั้งแต่ เป็นนายกรัฐมนตรี ยิงฆ่าพี่น้องประชาชนก็กลายมาเป็นผีตลอดเวลานั่นนายอภิสิทธิ์นะครับ เป็นผีอยู่นะครับผมนึกว่าเขาจะลอกคราบออกมาใหม่เกิดใหม่กลายเป็นคนขึ้นมาสุดท้ายนายสุเทพเอะทีเดียวกลายเป็นผีอย่างเดิม ส่วนนายสุเทพเทือกสุบรรณพี่น้องที่เคารพพยายามบอกกล่าวพี่น้องประชาชนว่าสู้ครั้งสุดท้ายสู้ครั้งสุดนั่นมันหลอกพี่น้องประชาชนไปตลอดนั่นก็ผีสรุปว่านายสุเทพกับนายอภิสิทธิ์ผีหลอกผีกันแหละครับพี่น้องที่เคารพ ก็ไม่ผีหลอกผีได้ยังไงอภิสิทธิ์ก็หลอกสุเทพสุเทพก็หลอกอภิสิทธิ์แต่เดี๋ยวนี้ผีมันจับมือกันแล้ว และสองคนนี้พี่น้องครับโกหกพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลา ดูเห็นไหมครับพี่น้องครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับปี50ในการทำประชามติพี่น้องก็ได้เห็นนี่ครับผมถึงไม่เชื่อใจนายอภิสิทธิ์ไงครับ ไม่เชื่อใจนายสุเทพเทือกสุบรรณไงครับว่าให้ปฏิรูปก่อนแล้วก็มาเลือกตั้งผมว่าพวกมันถ้าได้ทำการปฏิรูปมีรัฐบาลมาผมคิดว่าเลือกตั้งนู่น20 ปีข้างหน้าให้มันทำครับ เพราะผมไม่เชื่อน้ำหน้าคนเหล่านี้ครับพี่น้องที่เคารพ ก็พี่น้องดูดิครับ รัฐธรรมนูญฉบับปี50ที่ทำประชามติกัน ไม่ว่าจะเป็นนายสุเทพนายอภิสิทธิ์ก็บอกให้รับไปก่อนแล้วค่อยมาแก้แล้วพอมาแล้วมันแก้ไขได้ไหมนี่แหละครับหลอกชัดๆพี่น้องครับ นี่เป็นคนหลอกได้ขนาดนี้ถ้าตายเป็นผีมันจะหลอกกันขนาดไหนครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่เชื่อน้ำหน้าอย่างพวกมัน เมื่อเราไม่เชื่อน้ำหน้าอย่างพวกมันเราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ แต่ถามว่าการต่อสู้ของนปช.แดงทั้งเป็นเราลึกหลัดสันติอหิงสา ไม่มีหรอกครับฝ่ายตรงข้ามปืนผาหน้าไม้มากมายเยอะแยะสิ่งที่นปช.แดงทั้งแผ่นดินจะปลุกระดมให้มวลชนคนเสื้อแดงจับอาวุธขึ้นมาสู้กับฝ่ายตรงข้ามเราไม่ทำและบอกตรงๆเลยค่ะถ้าตราบใดที่คนเสื้อแดงจับอาวุธขึ้นมาสู้กับฝ่ายตรงข้ามวันนั้นครับเป็นความพ่ายแพ้ของฝ่ายประชาธิปไตย แต่ตราบใด ถ้าเราไม่จับอาวุธขึ้นมาสู้เราใช้พลังมวลชนยืนหยัดอยู่ยืนสู้อยู่ฝ่ายกับฝ่ายอมาตยาธิปไตยวันนั้นแหละครับชัยชนะจึงจะอยู่เป็นข้างของประชาชนฝ่ายประชาธิปไตย มันเป็นสัจธรรม ถามว่าแล้วเราจะให้มันเอาปืนขึ้นมายิงอย่างนี้เอาพี่น้องครับเรามีหูเรามีตา อย่าลืมว่าฝ่ายนู้นนะครับ แตงโมมันก็เยอะ มะเขือเทศก็มากมายข่าวสารใส่หูมาอยู่ตลอดเวลาเมื่อเรารู้ว่าตรงนั้นมันมีปืนและเราจะเข้าไปทำไมครับ ถูกต้องไหมครับพี่น้องที่เคารพ เราอยู่แบบยิงไม่เข้า ฟันไม่เข้ายิงไม่ออกสิครับ เวลาเขายิงเราก็อย่าออกไป เวลามันจะฟันเราก็อย่าเข้าไปเท่านี้ครับไม่มีการบาดเจ็บและล้มตายครับ แต่สำหรับว่าผมพูดได้ในขณะนี้แต่ถ้ามันมาแอบลอบยิง สุดวิสัย แต่ละคนตรงนี้พี่น้องครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาแอบลอบยิงเราเมื่อไหร่ ตรงนี้เราก็อย่าตื่นตระหนกตกใจแต่เราก็ต้องไม่ตกอยู่ในความประมาทครับพี่น้องที่เคารพ หลายหลายคนว่าตั้งแต่นี้ต่อไปจะทำตัวกันยังไงคุณจตุพรบอกแล้วอย่าโกรธแค้นเคืองขุ่นใครๆ เราก็ทำกันอย่างเนี้ยอยู่กันอย่างแบบคนที่มีสติ ดูสถานการณ์กันไปวันๆ ผมคิดว่าประธานนปช.แดงตั้งประเด็นคุณจตุพรพรหมพันธ์ไม่มีทางนำท่านไปสู่ความเหลวแหลกและอันตรายในชีวิตแน่นอนครับพี่น้องที่เคารพผมเชื่อมั่นอย่างนั้น เพราะการต่อสู้ครั้งนี้ที่เรานัดกันในวันที่10ที่จะถึงนี้ เราเน้นความปลอดภัยของพี่น้องมวลชนมากที่สุด เราจึงไปนัดชุมนุมกันห่างไกลคนพวกนี้ และตึกสูงคมก็ไม่มี วิถีกระสุนยิงโค้งก็มาไม่ถึง พี่น้องหัวเราะเลย เราไปดูกันเรียบร้อย เรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลรักษาความปลอดภัย ขณะนี้พี่น้องบอกให้นะครับเรื่องห้องน้ำห้องท่าการจราจรต่างๆได้ประสานงานกันไปเกือบ 80% แล้วครับพี่น้องที่เคารพ ประสานงานกันไปเกือบ 80% แล้ว เพราะฉะนั้นเหลือแต่คนเข้าไปเมื่อนั้นพร้อมทันทีไม่มีปัญหา พูดไปพูดมาขอไล่ลงเวทีแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับพี่น้องที่เคารพวันนี้ก็ถือว่าขึ้นมาทักทาย แล้วก็ บอกกล่าวถึงความในใจความรู้สึกอึดอั้นตันใจ ว่าสถานการณ์ของคนเสื้อแดงเนี่ย ถามว่าทุกอย่างเนี่ยมันทำได้ไหมอย่างที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำได้ รัฐบาลนายอภิสิทธิ์ทำอะไรมันก็ไม่ผิดฝ่ายโน้นทำอะไรก็ไม่ผิดแต่ฝ่ายเราแต่นิดเดียวผิดทันทีนี่คือพวกเราครับ เพราะฉะนั้นสองมาตรฐานมี ความไม่เป็นธรรมมีความอยุติธรรมมี เมื่อมันมีความอยุติธรรม มันยังมีสองมาตรฐานเมื่อมันยังเหยียบย่ำปู้ยี่ปู้ยำกับคนเสื้อแดง ถามว่าถ้าเราสู้ เพื่อรอด เราไม่สู้นี่เราตายพี่น้องจะสู้เพื่อให้มันรอดไหมครับ และการต่อสู้ของเราสู้เพื่อความถูกต้อง ยืนหยัดด้วยความเป็นจริงต่อสู้ในสิ่งที่คนทั่วโลกเขายอมรับนั่นคือสู้เพื่อประชาธิปไตย และการต่อสู้ของเราไม่ได้ต่อสู้ว่าเอ้ยพอชนะแล้วเสื้อแดงจะยิ่งใหญ่ไม่ใช่ไอ้เสื้อเหลืองเสื้อเขียวเสื้อหาเหวอะไรที่มันอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเราที่คอยทำร้ายเรามันก็ได้เท่าเทียมกันครับ เพราะประชาธิปไตยสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพ สู้เพื่อความเสมอภาคเมื่อมี